อันนี้นี่คือเตอร์ปเลยมีเนี่ยทุกคนเดี่ยทุ่มห้านาทีอยังที่ลองให้คนเข้ามาเข้ามาแล้วจริงเข้ามาในนั้นจริงหรออันนี้เขาถามมาในลุกอะไรลุกไลน์อนมานโยมานมานมานโดนแล้วนะลุกไลน์ ได้มีมีก่อนนะเพลงอ่ะทุกคนเพลงลูกเลยเลิฟนะกี่โมงกี่โมงกี่โมงทุ่มห้านาทีที่ไอจีแหละเมเจอ์ทางไอจีเมเจอ์เวลาจะมาเขาบอกคอนแทคสวยมากไม่ได้ใสเต่ตาเกิดมางนี้นี่ไม่ไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ตาธรรมชาตินะทุกครั้งที่เห็นเป็นดวงดำๆมันเป็นตาใส่คอนแทคอ่ะใช่วันนี้ผมไม่ได้ใส่คอนแทคมาถอดออก อันนี้เป็นลุกธรรมชาติแต่มันเดี๋ยวมันจะเกินต้านไงนจริงคนก็จะแบบดูปโปะอะไรเงี้ยไอ้ไอ้ที่เป็นสีด,ดําล้วนๆนี่บันดนนบอกว่าเวทลุกเวทลุกใช่ก็คือออกมาจากห้องน้ํายังไม่เช็ดผมเลยเนี่ยวันนี้ก็คือมาอย่างนี้เลยอาบน้ำเสร็จก็แบบน้ำผมเปียกๆเอาหัวจุ่มแล้วก็สะบัดขึ้น,นามาเป็นมาอย่างนี้เลยปากแดงๆส่วยใจนะครับอันนี้ก็คือแบบตื่น<ผ>มาอย่างนี้เลยใช่ไหมธรรมชาตินะ คือผมผมบอกตรงนะวันงานเนี่ยผมมาไม่ทันผมก็เลยรีบมาโดยบุรีษผมอาบน้ําปุ๊บก็คือลุกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยหัวไม่ทันได้เช็ดเลยเนี่ยดูเปียกแบบสะบัดสะบัดสองสามทีปุ๊บมาเลยแล้วก็หน้าไม่ต้องแต่งครับถ้าเกิดแต่งเนี่ยมันจะเวอร์เกินไปเนาะเดี๋ยวคนเขาจะรู้ว่าแต่งออกไปได้แล้วคิทิกจะเย็นเดี๋ยวรอไลน์ก่อนอ่ะเวลากี่โมง หนึ่งทุ่มห้านาทีทาง i n s t a g r กร Major Major Instagram you know จริงแก้มแดงนี่เขินพี่บอกเหรอแก้มแดงเหรอไม่นะไม่นะอันนี้ผมเป็นธรรมชาตินะตอนเี้กเขากินมะเขือเทศไงน,นั่นก็เลยแก้มแดงใช่เป็นลังเลยนะ <laughs> ทุกคนลุกวันนี้ให้กี่คะแนนอะลองลูกอะไรเลยไ่ลองลลลลอะไรไหม ล k ก i k e เลิ e อะไรบานต้องมอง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 ลูก k ล i เลิ o v ิบหายหนาดินาดินาดพี่ก็ขำแล้วนะแกจริงๆอ่ะให้ผมเป็นลูกแบบนี้ควรที่จะคึมๆไปไม่ได้เราเป็นสไตลแบบเชิญยิ้มชวนชื่นกันไปอันนี้เป็นเป็นตกสมัยใหม่นะผมแต่งลูกนี้รอไปขึ้นคอนเสิร์ตสามชาตินะทำมันเล่นไปทำเป็นแบบคือแฟนมีก็จะขายขำ ขายขาอยู่แล้วเขาบอกว่าเลือดฝาดธรรมชาติมากบนใบหน้าธรรมชาตินะธรรมชาติเลยอืมผมเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ได้แล้วไม่ขึ้นนะเครื่องสำอางนนจริงๆรินเป็นคนแต่งหน้าไม่ขึ้นพี่ว่าพี่เลยไม่อยากให้แต่งหน้าบ่อยเครื่องสำอางโดนหน้าแล้วเป็นอะไรที่แบบน้องแพกกุ้งใช่ใช่ก็เลยน่าจะแรงคือเอาง่ายเลยวันเนี้ยภาพรวมผมอะคืออาบน้ําเสร็จเฮ้ยพี่อ่านผมไม่ทันแล้วผมไปไม่ทันแล้วพี่ผมผมขอไปเลยก็เลยแบบเอาผ้าปาดัวแล้วก็สะบัด ปื้บปส่งนี้เลยแกมันอัศจรรย์มากส่วนตาบมใสคอนแทคไม่ทันจริงตอนแระอยากใสต่บอกเลยผมอยากให้ลองใสดูก็ได้นะอยากให้เหมือนแบบธรรมชาติที่ที่ก่อนก่อนเราไปเจอกับทุกคนไปแล้วเดี๋ยวคนจําำภาพนั้นไปอะไรเงี้ยกลัวคนใสคอนแทคไม่ทันจริงอ่ะทิ้งท้ายอีกรอบหนึ่งกี่โมงอยากฝากอยากฝากทุกคนนะครับหนึ่งทุ่มห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูพวกผมสองคนป่วนที่หนึ่งป่ะที่เมเจอร์กันอุ้ยเขาทำ ขอเทสพลังนครอบครัวเธอจะทำยังไงเนี่ยครอบครัวผมก็ไม่ไหวหรอกมั้งครอบครัวเธอแล้จะไปที่หนึ่งไม่ไหวหรอกแต่ผมก็ภาวนาครับเชื่อเชื่อใจทุกคนแอบแอบแอบให้กำลังใจเล็กๆอนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าสุดความสามารถแล้วกันทุกคนเราไปถามทางนี้บ้างคนที่วันนี้เป็นไงฮะเรามาในลุกอะไรสบายมากครับวันนี้ ได้มานั่งเฟิร์สคลาสของนครหรอนครชัยแอร์ต้องบอกว่าผมประทับใจมากครับอ่ะผมอะไงยังไงบ้างนครชัยแอร์ตัวเ้วเป็นเป็นผู้โดยสารของนครชัยแอร์มาเนี่ยยังไงบอที่นั่งสบายมากครับเฮ้ยโซฟาเอ็นได้เนี่ยผมนั่งจะไปกรุงเทพเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบอกเขาไม่จริงๆคือเป็นสายอีสานที่เราชอบเดินทางบ่อยๆเงี้ยตอนนี้อยู่บนรถเพลงอะไรนะที่เราได้ยิน ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนฉันก็มีแต่ความสุขใจเฮ้ยจริงจริงอย่างนี้เลยสันโดใส่ค่าวต๋วแบบแล้วจอเขาดูได้หมดเนี่ยอันนี้คือมายถึงจอของนอแสจอจอเมเจอร์จอนน้าคอนแสิร์จริงคือถ้าใครนั่งแล้วคอนสร์ก็จะเห็นเป็นจอยนี้เลยอ่ะตป๊หนึ่งนะก็อยากให้ทุกคนนั่ง จอใหญ่ขนาดนี้หรอใช่เฮ้ยมันคือเอามมปนกันมั่วซั่วไปหมดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าถ่ายงานอะไรอยู่ตอนนี้อ่าฝากหน่อยกี่โมงทางไหนอะไรยังไงก็ฝากนะครับหนึ่งทุ่มห้านาทีวันนี้ง่ายใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยฝากไลฟ์นะครับเฟนฟอร์มโฮมนะครับหนึ่งทุ่มตรงห้านาทีหนึ่งทุ่มห้านาทีนะครับทางอินสตาแกรมอะไทางอินสตาแกรมไม่ใช่นครแนง ทางเมเจอร์ครับทางอินสตาแกรมของเมเจอร์นะวันนี้เทโลป่ะเฮ้ยมันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันฉันโดนละเหมือนฝันอุ๊ยนี่เพื่อนผมจริงเหรอดาริกานกสวัสดีครับจริงเหรอเพื่อนเลยเหรอดาริกาเป็นไงสบายดีป่ะจริงเหรอเพื่อนจริงจริงเลยใช่นกนกสบายดีเป้า น no, no, no. ทักมาใหม่ทักมาใหม่เจ้าเฉยเลยอะขอขอหนึ่งหนึ่งทอนม่เสิตจอ่ะฮะมันเป็นเหมือนฟันที่ไม่ก้ฟันฉันโดนอ <c oughs> นะ <c oughs> ฉันเดินเงืัดปากผมแดงมากส้มมากจริงจริงฟิลเตอร์มันเป็นฟิลเตอร์ไปด้ยส้มแล้วส้มอีกอนะ <c oughs> อ่ะสุดท้ายแล้ว แนะนำก่อนก่อนที่เราจะไลฟ์ของเมเจอร์เราต้องสวดเลยฉันสวดชินนะบัญชรทุกคืนทุกวันเลยทุกคนสุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุดสุดวันนี้ฟิลเตอร์ไปเน่ยใช่มีใช่ไหมเออแต่หน้าหยินมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเอาจริงไม่ผมหนึ่งถามไงว่าฟิลเตอร์มันทำให้หน้าผมดูไม่เป็นธรรมชาติแต่แบบว่าฉันว่า แต่ก็ดูเป็นชูเตอร์ที่เหมือนน,นะเหมือนเหมือนที่จริงอะ่ะเอาจริงฉันถึงบอกว่าเอ้ยเธอแบบล้างหน้าบ่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เธอก็บอกว่าเนี่ยก็น้าผมปกติอย่างนี้อยู่แล้ววันนี้ค่อนข้างปากซิดนะผมว่าอันนี้เรื่องจริงผมว่าค่อนข้างปากซิดช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับงานเยอะเออพองานมันเยอะแแค่แผมเปียกมาขนาดนี้ฉันก็แบบไม่โอเคแล้วเออผมลืมใส่คอนแทคมาก็โดนพี่หันบ่นแล้วอย่างหนึ่งเลยคือลืมทาลิปนี้คือสาคัญมาก วฮ้ยผมต้องปากซิดไปเจอทุกคนข้างนอกอ่ะก็ให้อภัยผมวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้แล้วปรับปรุงตัวเองนะครับวันนี้ผมลิฟก่อนนะครับอออ่ะโอเคเจอกันหนึ่งทุ่มห้าทีทางไลน์ทวิตทางไอจีเมเจอร์นะครับบ๊ายบายส่งจุกนะฮะ